ค่ะ เอ หรือว่าเราจะเอามาดูซะหน่อยไหม แต่ว่าคงไม่เกี่ยวกับว่า คือจริงๆแล้วมันมีสายเข้าจริงๆอะนะ เป็นมหากาพย์ไปแล้วนะ เอาเลยนะ เอาเลย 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 สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย <laughs> จังใดจังใดก็เป็นกำลังใจให้หมู่เจ้าทั้งสองคนเด้อ แต่ที่แน่ๆอ่ะ น่าจะใช่สายเข้าจริงๆนั่นแหละ สายเข้าจริงๆนั่นแหละ เออ นะ กูก็ว่ากูนะ กูก็ว่ากูนี่แหละที่หนึ่ง เออ อืม แต่ว่าถ้าให้แม่สา ถ้าให้แม่สาเชียร์นะ พี่ๆนะ แม่สาเชียร์สมพรค่ะ <laughs> สมพร กูเชียร์ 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 สมพรสู้ๆ สมพรสู้ๆ กูเชียร์ กูเชียร์ <laughs> คือน้องแซนสวัสดีค่ะ มีความน่าจะเป็นไปได้สูงมากนะคะ สมพรนะมีความน่าจะเป็นไปได้สูงมากในสิ่งที่สมพรพูดนะ อันนี้นะ กำลังเสริมทีมสมพรหนึ่ง <laughs> ที่แน่ๆนะ ที่แน่ๆนะ แม่น้องชมพู่กับบักไหลเนี่ย ไม่รู้ไม่เห็นแน่นอนค่ะ ที่แน่ๆแม่น้องชมพู่กับบักไหลเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่เห็น เพราะอะไรรู้ไหมคะ มันไปนำกัน <laughs> พี่พยาวสวัสดีค่ะ จังใดจังใดเฮากับบ่รู้บ่เห็นดอกจ้อน จังใดจังใดกูกับมึงนี่บ่รู้เรื่องแน่นอน เพราะว่าหยัง มึงก็ไปนำกู กูก็ไปนำมึงแหม ผู้อื่นนั่นเขาอาจสิรู้ให้เขาสอกันไปโลด จังใดจังใดกูกับมึงบ่ฮู้เรื่องนี้นั่นบ่รู้แน่นอน เพราะว่าหยัง มึงกับกูไปนำกัน เพราะฉะนั้นกูกับมึงนี่ไม่รู้เรื่องเลย เชียร์สมพร สู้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  กูว่ามึงพูดจริง กูว่ามึงพูดจริง <laughs> โทรศัพท์กับโทรศัพท์กูนะ สูสูสอกันเฮ็ดอีหยังกูละงึด <laughs> โทรศัพท์ก็โทรศัพท์แจ๊ะนะ โทรศัพท์ก็โทรศัพท์หนูนะ สิเถียงกันเอาอะไรเนี่ย แค่สายเข้านี่ก็จะเถียงกันเอาเป็นเอาตาย ทั้ง <laughs> เรื่องซ้ำนี่ก็เอากันโลดสู เรื่องซ้ำนี่ก็ตีกันโลดสู กูเชียร์ กูเชียร์ กูให้กำลังใจ จังใดจังใดหนูก็ไม่รู้ค่ะ ยังไงยังไงหนูก็ไม่รู้นะ เออ ซัดกันโลด ผู้ใดมีความจริงนะ เฮาจะอยู่ในตำแหน่งผู้ชมดอก โทรศัพท์นั้นมีอีหลีค่ะ โทรศัพท์น่ะมีจริงๆ พี่อนุรักษ์ พี่พะเยาสวัสดีค่ะ พี่นพธิดาทุกๆคนนะคะ นะ ขออนุญาตนะ ทักทายใครไม่รู้ถึงนะ ขออภัยเลยวันนี้นะคะ อืม พี่วินยูวันนี้มาทันนะ พี่ซาร่า ประการ ยังไงยังไงก็นั่นแหละ สู้ให้ถึงที่สุด อย่ายอม อย่ายอมกัน อย่ายอมกัน เรื่องนี้มันสำคัญมากนะ มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี มันเป็นเรื่องของ เอ่อ การพูดความจริงนะ เออ มันเป็นเรื่องของการพูดความจริง ใครพูดเรื่องจริง ใครพูดเรื่องเท็จ ใครกูเรื่อง นะ อย่าไปยอมกัน ใครพูดขี้โกหกเนี่ยนะ รับรองว่าช่องนั้นแพ้ล้มละลาย <laughs> ล้ม ล้มนะ ใครโกหกล้มนะ ทำไมถึงแม่สาถึงเชียร์สมพรเหรอคะ เพราะว่าตั้งแต่ปีหกสามนะ ตั้งแต่ปีหกสามที่แม่ยานไปเอาคลิปเสียงของอุตภิษมาเปิด อุตภิษพูดถึงสมพรค่ะ อุตภิษพูดถึงชื่อสมพรนะ ซึ่งตอนนั้นเป็นเรื่องเป็นเป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุใหม่ๆ ย่อมมีความแม่นยำสูงกว่าห้าปีนะ พอทีนี้ พอห้าปีผ่านมาแล้วเอามาเล่าตอนนี้จำผิดจำถูก มันโอกาสที่แบบความจริงอ่ะมันโอกาสที่จะเป็นความจริงมันเป็นไปได้ยากนะแต่ที่แน่ๆแจ๊จำได้ว่า แจ๊ไม่ได้ขี่มอไซค์นะแจ๊ไม่ได้ขี่มอไซค์ออกไปที่หมู่บ้านอื่นรู้ไหมแม่ชมพู่น่ะไม่ได้ขับมอไซค์ออกไปที่หมู่บ้านอื่นเด้นั่งรถยนต์ค่ะโดยมีพลขับ ตัวรีบๆอ่ะ <laughs> จังใดจังใดมึงกับกูน่ะบ่ฮู้อีหยังดอกให้เขาสอกันซะผู้ใดเว้าความจริงผู้ใดเว้าเรื่องเรื่องตัวเรื่องหยังก็ให้เขาสอกันโลดที่แน่ๆน่ะมึงกับกูนั่นไปนำกันไม่รู้เลยว่าใครรับสายนะ แม่ชมพู่ก็ไม่รู้เลยว่าใครรับสายค่ะนะแล้วแจ๊ะไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปเด้แจ๊ะกับสามีไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์กันไปสองคนนะแจ๊ะไปกับบักจ่อยค่ะนะตอนนั้นนั่น มันค่ำแล้วมีคนโทรมามีคนโทรมาเยอะมากแล้วตอนช่วงนั้นก็คือมีคนโทรมาว่า เออจะมีคนเอา มีพวกยาเสพติดเอาชมพู่ไปฝากไว้ที่บ้านตีนเขาออกนอกหมู่บ้านกกตูมไปประมาณเนี่ยมันจะมีหมู่บ้านห่างๆอยู่หลังที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรเนี่ยแล้วให้เราไปหาทีเนี้ยแจ๊ะก็ขึ้นรถกับสามีแล้วก็พลขับนะพลขับที่ซื่อสัตย์ปานหมาเนี่ยนะก็พาไปค่ะก็ขับรถพาไปแล้วก็แจ๊ะก็บอกว่า จ้อน จอดทุกบ้านจอดทุกบ้านเลยบ้านไหนที่ ที่มีคนโทรมานะบ้านไหนที่เราคาดว่าน่าจะใช่เราจอดทุกบ้านแล้วถามเขาถามเขาถามเขาว่าเห็นเด็กคนนี้ไหมถามไล่ถามไปขาไปก็ไล่ถามไปบ้านบ้านที่อยู่นอกหมู่บ้านนะบ้านที่อยู่ตีนเขาหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็วนกลับมาหนึ่งสองสามจนถึงฮอดบ้านกัก เออ กูไปกับมึงนั่นกูบ่ได้ขี่มอไซค์ไปเด้ คันว่ากูทุกข์ก็ได้หาสุขใส่แต่ว่าให้กูขี่มอไซค์ไปกับผัวเนาะ อืมมันบ่แม่นกูขี่ไปกับมึงนั่นล่ะเฮือนใดเฮือนใดก็จอดเบิดพาแวะพาแว่เบิดแม่ไปนำกันไปหาถามนำกันมึงอย่าไปหาว่าว่ากูขี่มอไซค์ไปกูไปกับมึงนั่นล่ะกูไปกับมึง อืมจื้อบ่ได้ติช่วยทุกอย่างนะไม่ว่าจะไปไหนนี่กูขับรถทุกอย่างขับรถจนขาสั่น แม่นั่นล่ะไปกับมึงนั่นล่ะกูไปกับมึงที่แน่ๆนะใครจะรับสายไม่รับสายใครอยู่ตรงที่ที่รับสายโทรศัพท์อะไรบ้างนะโทรศัพท์มันชาร์จอยู่จังสี่แม่นบ่ผู้ใดรับสายผู้ใดถอดสายใครจะอยู่ตรงใกล้ๆที่ชาร์จโทรศัพท์หรือว่าอะไรที่แน่ๆนะ แจ๊ะและจ้อนไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ <laughs> เรื่องนี้แจ๊ะและจ้อนไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุค่ะผู้ใดสิสอกันก็สอโลดค่ะข่อยบ่ฮู้หนูไม่รู้ค่ะหนูไม่รู้พี่เตหวัดดีค่ะ หนูไม่รู้นะ ข่อยบ่รู้เรื่องค่ะแจ๊ะและจ้อน ไม่รู้เรื่องค่ะแจ๊ะและจ้อนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ อันนี้ยืนยันได้นะยืนยันแทนจ้อนได้ว่าจ้อนอย่าไปสอเขาจ้อนอย่าไปเถียงเขาให้เขาสอกันโลดให้เขาเถียงกันโลดผู้ใดสิว่าหยังก็สร้างแจ๊ะบ่รู้เรื่องจ้อนก็บ่รู้เรื่องย้อนหยังค่ะไปนำกันสิรู้เรื่องอีหยังโทรศัพท์ชาร์จไว้อยู่บ้านเนาะมึงก็ไปกับกูมึงสิไปสอเขาเฮ็ดอีหยังสอเอาโลดติสู้สอกันเฮ็ดอีหยังกูงึดหลายซ้ำนี่ก็สอกันก็ย้อนว่าเรื่องใหญ่เรื่องโตสิสิบ่สอกันกว่านี้ติสู้สิบ่ตีกันฆ่ากันติซ้ำภาษาสายเข้าสายออกซื่อๆแหม่ งึดหลาย เออ คุณคิดว่าแม่คุณรู้นะคุณคิดว่าแม่คุณรู้แล้วคุณเป็นพยานให้แม่คุณได้ไหมในเมื่อคุณก็ใช้ประโยคที่ว่าเขาเล่าว่า มันน่าเชื่อถือเหรอ เขาเล่าว่าน่ะมันไม่น่าเชื่อถือเด้ ประโยคที่ว่าเขาเล่าว่าน่ะไม่มีใครเอาคนที่มาพูดแบบนี้เป็นพยานนะ เด้อเขาเล่าว่านะมันเรื่องของเขามึงบ่ได้ฮู้บ่ได้จักหยังนั่นเขาเล่าว่าเขาไหนมึงไปเอามามึงไปดึงเขามาเขาเล่าว่าใครเป็นคนเล่านะ ใครเล่าว่ามึงต้องไปเอาคนนั้นมาเล่าไม่ใช่มึงเป็นคนเล่า ความน่าเชื่อถือมันจะต่ำ พี่จารุณีหวัดดีค่ะ การที่เราไปยืนยันข้อเท็จจริงกับคนอื่นโดยอ้างว่าเขาเล่าว่าน่ะ มันไม่มีความน่าเชื่อถือนะคะถ้าคุณอ้างว่าเขาเล่าว่าแล้วคุณไปหยิบคนนี้มาแล้วเขาเล่าว่านะ เนี่ยคนนี้เล่าว่าเนี่ยไปหยิบมาเลยไปดึงมาเลยมันถึงจะน่าเชื่อถืออันนี้อยู่ๆแล้วมามาตั้งว่าเขาเล่าว่าแล้วพอโดนซักพอคุณโดนซักถ้าสมมุติว่าเป็นเจ้าหน้าที่ซักเขาจะซักว่าขณะนั้นคุณอยู่ที่ไหน บ่ได้อยู่ไกลเลยครับ ข่อยได้ยินเขาเจ้าเว้าพุ่นแตกจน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 อยู่พุ่นแหมเขาเจ้าเว้ากันแตกจนจนอยู่ในบ้านพุ่นแหมข่อยได้ยินข่อยได้ยินข่อยรู้เขาเล่าว่าเขาเล่าว่าจำภาษาเรื่องเว้าพื้นเจ้าของก็ยังสิมาหายืนยันข้อเท็จจริงจำได้ไหมคะเรื่องเอ่อเรื่องยายชะอมกับเรื่องยายแตงโมจำได้ไหมจำได้เรื่องชะอมกับแตงโมไหมคะป้าชะอมกับป้าแตงโมที่บอกเรื่องเอ่อรถแมคโครนะ ป้าชะอมกับป้าแตงโมที่พูดเรื่องรถแมคโครป้าแตงโมบอกว่าเห็นรถแมคโครอยู่ตรงนี้โดยที่ป้าชะอมเป็นคนหยิบหรืออะไรประมาณนี้แหละค่ะจำได้ไหม นะป้าชะอมกับป้าแตงโมป้าแตงโมบอกกับตำรวจว่าเออเห็นรถแมคโครอยู่ตรงนี้ป้าชะอมเป็นคนหยิบหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละประมาณนี้แหละแล้วสุดท้าย ตำรวจจับไปคู่กัน ป้าแตงโม หยิกป้าชะอมบอก มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะคดีฆาตกรรมคนตายนะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่คุณจะมาหยิกกันแล้วเออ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 อไปด้วยกัน นะ มันมีความหมายมันมีความสำคัญ ไม่ใช่แบบว่าไปชะอมนะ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 เดี๋ยวกูจะขายหน้านะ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  ชะอมบอกไม่ กูไม่เห็นก็คือไม่เห็นกูไม่รู้ก็คือไม่รู้ เนี่ยแหละค่ะอันนี้ก็เหมือนกัน ข้อเท็จจริงยังไงมันก็คือข้อเท็จจริงค่ะความจริงยังไงมันก็คือความจริงยายชะอมบอกว่าไม่ กูไม่รู้ไม่เห็นรถแมคโครกูก็คือไม่รู้ไม่เห็น ใช่ไปหยิกเพื่อนนะพี่เตไปหยิกเพื่อนนั่นนะนั่นนะนะนะ กลัวหน้าแตก ให้ข่าวไปแล้วไง ให้ข่าวไปแล้วว่าชะอมเป็นคนหยิบเป็นคนเห็นคนหยิบหรืออะไรสักอย่างประมาณนี้แหละเกี่ยวกับเรื่องแมคโครไอ้นี่ก็เหมือนกันนะ เขาเล่าว่านี่ก็เอามายืนยัน อยู่ตัวเองไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตัวเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์น้องพงษ์สวัสดีค่ะ